เมื่อเอ่ยถึงจังหวัดคานากาวะในภูมิภาคคันโตประเทศญี่ปุ่น หลายๆคนอาจนึกไม่ออกว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอะไรบ้าง แต่ถ้าหากบอกว่าเมืองท่องเที่ยวที่ชื่อคุ้นหูอย่างคามาคุระ โยโกฮาม่า และฮาโกเน่ ตั้งอยู่ในจังหวัดคานากาวะ ก็คงจะพอร้องออกกันขึ้นมาบ้างใช่ไหมคะ วันนี้PALANLAจะพาไปชม 11 สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในจังหวัดคานากาวะ โดยจะไล่ตั้งแต่พระใหญ่ วัดเก่าแก่ ชายหาด ไชน่าทาวน์ สวนสนุก อควาเรียม ทะเลสาบ ศาลเจ้า ไปจนถึงกระเช้าลอยฟ้า และจุดชมภูเขาไฟฟูจิเลยล่ะค่ะ เริ่มต้นกันที่องค์พระใหญ่แห่งคามาคุระ ซึ่งถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมือง องค์พระใหญ่นี้เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิเนื้อสำริดองค์ใหญ่ ที่ประดิษฐานอยู่บริเวณลานกว้างของวัดโคโตคุอิน องค์พระใหญ่นี้มีความสำคัญเพราะเป็นองค์พระพุทธรูปเก่าแก่ ที่มีอายุกว่า 800 ปี ที่ทั้งยิ่งใหญ่ สง่างาม และน่าเลื่อมใส และยังเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก โดยนอกจากจะเป็นองค์พระคู่บ้านคู่เมืองของคามาคุระแล้ว ก็ยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสมบัติชาติญี่ปุ่นอีกด้วยนะคะ ด้วยเหตุนี้ที่นี่จึงกลายเป็นแลนด์มาร์คที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ซึ่งได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว และพุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมาก วัดโคโตคุอิน เปิดให้เข้าชมทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาไปจนถึง 17:30 น.โดยประมาณ และมีค่าเข้าชมอยู่ที่ 300 เยน สำหรับผู้ที่ต้องการเข้าชมด้านในองค์พระใหญ่ จะต้องจ่ายค่าเข้าเพิ่มอีก 50 เยนนะคะ และไม่ไกลจากองค์พระใหญ่แห่งคามาคุระที่วัดโคโตคุอินนัก เพียง 450 เมตร ก็จะเป็นที่ตั้งของวัดฮาเสะเดระ หรือที่รู้จักกันในชื่อ วัดฮาเซะคันนง สถานที่ท่องเที่ยวทางศาสนาที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของเมืองคามาคุระค่ะ วัดฮาเสะเดระ หรือที่รู้จักกันในชื่อ วัดฮาเสะคันนง เป็นวัดพุทธนิกายโจโดะ ภายในประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิม 11 เศียร ซึ่งแกะสลักจากไม้การบูรขนาดใหญ่ ที่มีความสูงถึง 9.18 เมตร นับเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปไม้ที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ใกล้กันกับโถงหลัก ก็จะเป็นโถงพิพิธภัณฑ์เจ้าแม่กวนอิม ที่ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเจ้าแม่กวนอิมอีกด้วย ภายในบริเวณวัด ยังมีสวนไฮเดรนเยียอันขึ้นชื่อของเมืองคามาคุระ โดยเฉพาะช่วงที่นักท่องเที่ยวนิยมมากันมากที่สุดคือ ช่วงเดือนมิถุนายน จนถึงเดือนกรกฎาคม และสิ่งที่ไม่ควรพลาด คือการไปชมถ้ำเบนเทนคุตสึ สถานที่สักการะพระเบนไซเทน หนึ่งในเทพเจ้าแห่งโชคลาภทั้ง7ของญี่ปุ่น ที่ประดิษฐานอยู่ภายในถ้ำแห่งนี้ค่ะ สำหรับวัดฮาเซเดระ เปิดให้เข้าชมทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา ไปจนถึง 17:30 น.โดยประมาณ และมีค่าเข้าชมอยู่ที่ 400 เยนค่ะ จากองค์พระใหญ่ลงมาทางทิศใต้ประมาณ 1 กิโลเมตร ที่นี่คือที่ตั้งของชายหาดยูอิกาฮามะ สถานตากอากาศริมชายฝั่งทะเล ที่มีฉากหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิค่ะ ชายหาดน้ำตื้นบริเวณกว้างแห่งนี้ เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ และจุดชมวิวที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเมืองคามาคุระ ยิ่งเฉพาะในฤดูร้อน คือช่วงเดือนกรกฎาคม จนถึงเดือนสิงหาคมของทุกปี สถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่เล่นน้ำยอดนิยม ที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนเป็นจำนวนมาก เพราะเป็นชายหาดที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองโตเกียว สะดวกต่อการเดินทาง และยังมีร้านค้า ร้านอาหาร รวมไปถึงที่พักไว้รองรับอย่างครบครันค่ะ ชายหาดยูอิกาฮามะ ยังถูกใช้เป็นสถานที่ในการจัดงานแข่งขันพลุดอกไม้ไฟประจำเมือง ที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมของทุกปี ส่วนในช่วงปลายฤดูหนาว ที่แม้จะลงเล่นน้ำไม่ได้ แต่ก็สามารถเดินชมทัศนียภาพที่สวยงามของชายฝั่งทะเล และภูเขาไฟฟูจิในวันที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งได้อย่างชัดเจนค่ะ นอกจากนี้ที่นี่ก็ยังมีตลาดเปิดท้ายขายของให้ได้เดินชมกันเพลินๆอีกด้วยนะคะ จากสถานที่เที่ยวทางใต้ของคามาคุระ เราจะพาขึ้นไปทางตอนเหนือกันบ้างค่ะ สถานที่แห่งนี้อยู่ห่างจากองค์พระใหญ่ราว 4 กิโลเมตร ได้ชื่อว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่สุดของเมืองคามาคุระ นั่นก็คือ วัดเคนโชจิค่ะ วัดเคนโชจิ ก่อตั้งขึ้นในปีค.ศ. 1253 เป็นวัดเซนที่มีอายุ 800 กว่าปี เรียกว่ามีความเก่าแก่และยิ่งใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของเมืองคามาคุระ และยังเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และศาสนาของประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ ทันทีที่เข้าสู่บริเวณวัด ก็จะพบกับประตูโซมง ที่สร้างจากไม้อันเป็นเอกลักษณ์ และถัดเข้ามาด้านในอีกนิด ก็จะเป็นประตูซันมงแสนโดดเด่น ที่แต่เดิมมีความเชื่อกันว่า เมื่อก้าวเข้าไปแล้ว จะถูกปลดปล่อยจากสิ่งที่ยึดติดทั้งหมดค่ะ และถัดเข้าไปอีก นั่นก็คือพระอุโบสถบัสซึเดนของวัด ซึ่งประดิษฐานพระพุทธรูปพระกสิติคันโพธิสัตว์ จิโซโบซัตสุ อันเป็นที่เคารพนับถือกันมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 ของชาวญี่ปุ่น และมีความเชื่อกันว่า พระพุทธรูปองค์นี้สามารถช่วยปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ภายในบริเวณอันเงียบสงบและร่มรื่นของวัดเคนโชจิ ยังมีจุดที่น่าสนใจอีกหลากหลายจุด รวมไปถึงหอปฏิบัติธรรมฮัตโตะ อาคารไม้ที่มีความเก่าแก่อีกหลังหนึ่งค่ะ วัดเคนโชจิ เปิดให้เข้าชมทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ไปจนถึง 16:30 น.โดยประมาณ และมีค่าเข้าชมอยู่ที่ 500 เยนค่ะ ห่างจากองค์พระใหญ่แห่งคามาคุระขึ้นไปทางเหนือ 6.3 กิโลเมตร นี่คือวัดโอฟุนะคันนงจิ สถานที่ท่องเที่ยวทางศาสนาที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของเมือง วัดโอฟุนะคันนงจิ เป็นวัดพุทธที่สักการะพระโพธิสัตว์กวนอิม โดดเด่นด้วยรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมสีขาว ที่เรียกว่าเบียคุอิคันนง ซึ่งมีความสูงถึง 25 เมตร สามารถมองเห็นได้เด่นชัดตั้งแต่สถานีรถไฟโอฟุนะเลยล่ะค่ะ แต่ที่จริงแล้ว รูปปั้นนี้มีเพียงครึ่งตัวเท่านั้น โดยนอกจากจะเป็นที่ประดิษฐานพระโพธิสัตว์กวนอิมแล้ว วัดโอฟุนะคันนงจิ ยังเป็นอนุสรณ์สถานรำลึกเหยื่อในสงครามโลกครั้งที่สองอีกด้วย ซึ่งการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมะและนางาซากิในครั้งนั้น ก็ได้ฆ่าชีวิตชาวญี่ปุ่นหลายแสนคน รวมถึงมีผู้คนเจ็บป่วยจากสารกัมมันตรังสีอีกมากมาย ภายในรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม ก็จะมีห้องนิทรรศการที่เต็มไปด้วยพระพุทธรูป และเทพเจ้าต่างๆอีกนับพันองค์ สร้างขึ้นเพื่ออธิษฐานให้กับเหยื่อสงคราม และให้โลกสงบสุขนั่นเองค่ะ วัดโอฟุนะคันนงจิ เปิดให้เข้าชมทุกวัน ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา ไปจนถึง 16 นาฬิกา 50 นาทีโดยประมาณ และมีค่าเข้าชมอยู่ที่ 300 เยนค่ะ จากเมืองคามาคุระ เราจะไปต่อกันที่โยโกฮาม่า เมืองท่องเที่ยวชื่อคุ้นหูชาวไทยอีกเมืองหนึ่งของญี่ปุ่นค่ะ และแน่นอนว่าใครมาเที่ยวโยโกฮาม่า ก็จะต้องไม่พลาด พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำโยโกฮาม่าแห่งนี้ไปได้ค่ะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำโยโกฮาม่า ตั้งอยู่บนเกาะทางตอนใต้ของเมือง ที่นี่ถือเป็นอควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งภายในก็จะแบ่งออกเป็น 4 โซนหลักๆด้วยกัน ได้แก่ โซนอควาเรียมในร่ม โซนปลาโลมา โซนสัมผัสสัตว์น้ำ และโซนตกปลา โดยไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งนี้ ก็น่าจะอยู่ที่โชว์การแสดงความสามารถของบรรดาสัตว์ทะเลน่ารักน่ารักอย่างวอลรัส โลมา และโลมาสีขาวที่อควาเซเดียม บริเวณชั้น 4 ของโซนอควาเรียมในร่มนั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเรียกรอยยิ้มและความประทับใจจากนักท่องเที่ยวที่ได้ชมเป็นอย่างดี โดยนอกจากพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ จะเป็นบ้านของสัตว์น้ำน้อยใหญ่กว่า 500 ชนิดร่วม 100,000 ตัวแล้ว ที่นี่ก็ยังมีทั้งเครื่องเล่น ร้านอาหาร shopping store และโรงแรมที่พร้อมจะมอบช่วงเวลาสุดแสนพิเศษแก่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนตลอดทั้งปีค่ะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำโยโกฮาม่า เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกา ไปจนถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณ ซึ่งวันเสาร์และวันอาทิตย์ เขาก็จะขยายเวลาปิดออกไป ส่วนตั๋วเข้าชมนั้น จะแบ่งออกเป็นหลากหลายราคาและช่วงอายุค่ะ ตั๋วเข้าชมสำหรับผู้ใหญ่จะอยู่ที่ 5,600 เยน เด็กประถมเด็กมัธยมต้นและผู้สูงอายุอยู่ที่ 4,000 เยน และเด็กอายุตั้งแต่ 4 ปีขึ้นไปอยู่ที่ 2,300 เยนค่ะ สถานที่ถัดไปเราจะไปกันที่โยโกฮาม่าไชน่าทาวน์ โยโกฮาม่าไชน่าทาวน์เป็นย่านคนจีนประจำเมืองโยโกฮาม่า ที่กินพื้นที่แค่ประมาณ 0.2 ตารางกิโลเมตร ทว่ามีความเข้มข้นทางด้านวัฒนธรรม ตลอดจนวิถีชีวิตอันเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ของชุมชนชาวจีน ที่มาตั้งรกรากกันยาวนานนับร้อยปี ในอดีตที่บริเวณนี้เป็นเพียงพื้นที่สำหรับทำประมงขนาดเล็กของคนในละแวกนี้เท่านั้น แต่ต่อมาในปีค.ศ. 1859 เมื่อญี่ปุ่นได้เปิดประเทศให้ชาติอื่นๆโดยรอบ เข้ามาทำการค้าขาย และหนึ่งในกลุ่มชนชาติที่มาทำการค้าขายที่อ่าวโยโกฮาม่ามากที่สุด ก็คือคนจีนนั่นเองค่ะ และด้วยเหตุนี้จึงเกิดเป็นชุมชนชาวจีนประจำเมือง หรือที่เรียกกันติดปากกันว่าไชน่าทาวน์ค่ะ ซึ่งภายในย่านไชน่าทาวน์นี้ จะเป็นถนนคนเดิน ที่ทั้งสองข้างทางเต็มไปด้วยตึกรามสถาปัตยกรรมแบบจีน มีร้านอาหารจีนสารพัดประเภทให้เลือกทาน รวมถึงยังมีวัด และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทางประวัติศาสตร์อีกหลายแห่ง ที่กระจายตัวอยู่โดยรอบค่ะ บรรยากาศโดยรวมนั้น บอกเลยว่าเหมือนยกเอาเมืองจีนขนาดย่อมมาตั้งไว้ในญี่ปุ่นจริงๆค่ะ เชื่อว่าเมื่อเอ่ยถึงที่เที่ยวในโยโกฮาม่า สวนสนุกคอสโมเวิลด์จะต้องถูกรวมไว้ใน list ของหลายๆคนอีกแน่นอน สวนสนุกแห่งนี้คือแหล่งรวมรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะของเมืองท่าโยโกฮาม่ามายาวนาน ท่ามกลางทัศนียภาพที่สวยงาม เพราะตั้งอยู่ริมทะเลของอ่าวโยโกฮาม่า กินอาณาบริเวณ 20,000 ตารางเมตร บนพื้นที่ที่ถมขึ้นมาจากทะเล ซึ่งภายในเขาก็มีการแบ่งโซนเครื่องเล่นตามความเหมาะสมของอายุ และกิจกรรมสนุกๆแบบจัดเต็มเลยค่ะ โดยนอกจากเครื่องเล่นต่างๆแล้ว หนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของสวนสนุกคอสโมเวิลด์ก็คือ เจ้าชิงช้าสวรรค์คอสโมนั่นเอง ชิงช้าสวรรค์คอสโมเป็นชิงช้าสวรรค์ที่สูงที่สุดในประเทศญี่ปุ่น กับความสูง 112.5 เมตร จากด้านบนของชิงช้าสวรรค์นี้ นับเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของเมือง โดยที่ศูนย์กลางของชิงช้าสวรรค์ จะมีการติดตั้งนาฬิกาดิจิทัลขนาดใหญ่ เพื่อเอาไว้บอกเวลา พอตกค่ำตัวชิงช้าสวรรค์จะส่องแสงไฟหลากสีสันออกมา สร้างบรรยากาศโรแมนติกทั่วทั้งอ่าวโยโกฮาม่าเลยล่ะค่ะ สวนสนุกโยโกฮาม่าคอสโมเวิลด์ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกา ไปจนถึง 22 นาฬิกาโดยประมาณ ยกเว้นวันพฤหัสบดี ที่สวนสนุกจะปิดทำการนะคะ ส่วนเครื่องเล่นต่างๆภายในสวนสนุกนั้น ก็จะมีราคาที่แตกต่างกันไป ตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันเยนค่ะ อีกหนึ่งเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดคานากาวะ นั่นก็คือฮาโกเน่ กับทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามของทะเลสาบอาชิ และเสาโทโรอิสีแดงของศาลเจ้าชื่อเดียวกับเมืองค่ะ ทะเลสาบอาชิ หรือในชื่อเรียกอื่นๆ เช่น ทะเลสาบฮาโกเน่ ทะเลสาบอาชิโนโกะ เป็นทะเลสาบปล่องภูเขาไฟที่มีทิวทัศน์งดงาม เกิดขึ้นจากการมอดดับของภูเขาไฟฮาโกเน่เมื่อ 3,000 ปีก่อนค่ะ ระยะทางโดยรอบของทะเลสาบ ครอบคลุมพื้นที่ราว 21 กิโลเมตร ซึ่งจากทะเลสาบอาชินี้จะสามารถมองเห็นภูเขาไฟฟูจิได้อย่างชัดเจน นอกจากชื่อเสียงในเรื่องของจุดชมวิวฟูจิซังแล้ว บริเวณรอบๆทะเลสาบอาชิ ก็ยังเต็มไปด้วยรีสอร์ทที่มีบ่อน้ำพุร้อนเป็นจำนวนมาก และมีจุดเด่นคือ การล่องเรือชมวิวข้ามทะเลสาบ ด้วยเรือแบบโจรสลัดตะวันตกค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวนิยมกันค่ะ นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมทะเลสาบอาชิได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และสามารถเข้าชมได้ตลอดเวลาค่ะ ภาพของทะเลสาบอาชิ เสาโทโรอิสีแดงสดริมทะเลสาบ และมีภูเขาไฟฟูจิเป็นฉากหลัง ถือเป็นมุมยอดนิยม ซึ่งกลายเป็นภาพคุ้นตาของนักท่องเที่ยว โดยเสาโทโรอิริมทะเลสาบอาชิในภาพเหล่านั้น ก็คือบริเวณที่ตั้งของศาลเจ้าฮาโกเน่นั่นเองค่ะ ศาลเจ้าฮาโกเน่ เป็นศาลเจ้าชินโต ที่มีประวัติยาวนานกว่า 1,250 ปี ว่ากันว่าถูกสร้างขึ้นเพื่อบูชาเทพเจ้าฟูจิวระโนะคามิ ผู้ปกป้องภูเขาไฟฟูจิ ปัจจุบัน ศาลเจ้าแห่งนี้ก็ได้กลายมาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งสำคัญ ที่ดึงดูดผู้แสวงบุญจากทั่วทุกมุมโลก ด้วยความโดดเด่นทางสถาปัตยกรรมแบบญี่ปุ่นดั้งเดิม ล้อมรอบด้วยทะเลสาบ และธรรมชาติอันร่มรื่น จึงไม่น่าแปลกใจ ที่ศาลเจ้าฮาโกเน่จะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่ออีกแห่งหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ศาลเจ้าฮาโกเน่เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกา โดยไม่เสียค่าเข้าชมนะคะ และสถานที่ท่องเที่ยวแห่งสุดท้ายของจังหวัดคานากาวะ ที่เราจะพาไปชมก็คือ ฮาโกเน่โรปเวย์ กระเช้าลอยฟ้ากับวิวร้อยล้านค่ะ ฮาโกเน่โรปเวย์เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับนักท่องเที่ยว ที่ต้องการสัมผัสความสวยงาม และยิ่งใหญ่ของธรรมชาติของฮาโกเน่จากมุมสูง โดยเมื่อมองจากบนกระเช้าลอยฟ้า ขณะที่เคลื่อนผ่านทิวทัศน์เบื้องล่างไปเรื่อยๆนั้น เรียกว่า สวยงาม เพลิดเพลิน และเป็นบรรยากาศที่รื่นรมมากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งกระเช้าลอยฟ้าฮาโกเน่นั้น จะเชื่อมต่อสถานีหลัก 4 สถานีด้วยกัน ได้แก่ สถานีโซอุนซัง สถานีโอวาคุดานิ สถานีอุบาโกะ และสถานีโทเกนได นักท่องเที่ยวจำนวนมาก ใช้กระเช้าลอยฟ้านี้ เพื่อชมทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามของพื้นที่โดยรอบค่ะ ตัวอย่างเช่น จากโซอุนซันไปจนถึงโอวาคุดานิ เราจะได้เห็นบรรยากาศของหุบเขาโอวาคุดานิ ซึ่งเป็นหุบเขาที่เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟฮาโกเน่เมื่อ 3,000 ปีที่แล้ว และควันกำมะถันที่ลอยขึ้นมาจากหุบเขาที่อยู่เบื้องล่าง หรือเส้นทางยอดนิยมอีกเส้นทางหนึ่งก็คือ ระหว่างโอวาคุดานิและโทเกนได เราจะได้เห็นทิวทัศน์ 360 องศาของทะเลสาบอาชิและภูเขาไฟฟูจินั่นเองค่ะ ฮาโกเน่โรปเวย์เคยถูกบันทึกไว้ในกินเนสบุ๊กเมื่อปีค.ศ. 2008 และ 2009 ให้เป็นกระเช้าที่มีสถิติผู้โดยสารมาใช้บริการต่อปีอย่างเนืองแน่นมากที่สุดในโลก สำหรับราคาตั๋วโดยสารกระเช้าลอยฟ้าฮาโกเน่โรปเวย์มีหลากหลายราคาตามแต่ละเส้นทาง อย่างตั๋วไปกลับของเส้นโอวาคุดานิไปโทเกนได ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าเยนค่ะ โดยกระเช้าฮาโกเน่โรปเวย์เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาไปจนถึง 16 นาฬิกา 45 นาทีนะคะ จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับ 11 สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในจังหวัดคานากาวะ ประเทศญี่ปุ่น ในคลิปหน้า PALANLA จะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้น ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ติดตามผลงานของ PALANLA ได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ